ถอดรหัสความเร็วแสงของ SHEIN แบรนด์ที่ไม่มีหน้าร้านแม้แต่ร้านเดียว แต่ใช้เวลาแค่ สาม วันเองนะ ในการที่หยิบเอาไอเดียจากอากาศ ไปสู่สินค้าจริงในมือลูกค้าได้ สมัยก่อนนะคะ เรียกว่าแบรนด์แฟชั่นอย่างซาร่าเนี่ยเป็นเจ้าพ่อแห่งความเร็วเลยนะ ใช้เวลาแค่ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ในการเปลี่ยนดีไซน์บนรันเวย์ให้มันกลายมาเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ขายในร้านของเขาได้สำเร็จ แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะสำหรับ SHEIN เนี่ยสามสัปดาห์เนี่ยเรียกว่าชาติที่แล้วเลยแหละ เขาไม่ใช่บริษัทแฟชั่นนะคะ เขาเป็นบริษัทเทคโนโลยีและ Data แต่เผอิญมาขายเสื้อผ้าและอาวุธลับของ SHEIN นะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือเขาใช้ เอ ไอ ในการสแกนโลกโซเชียลทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อเขาจะดูว่าเทรนด์ไหนกำลังมา สีอะไรกำลังฮิต ไอดอลเกาหลีคนไหนกำลังใส่อะไร และภายในไม่กี่นาทีเนี่ยแหละ เอ ไอ ของเขาเนี่ยจะประมวลผลแล้วก็ออกแบบดีไซน์ใหม่เนี่ยออกมาเป็นพันๆแบบเลยนะ อาวุธลับที่ สอง ก็คือเขามี supply chain ที่ไวกว่าความเร็วแสง ซึ่งพอเขาได้ดีไซน์ปุ๊บนะคะ ระบบของเขาเนี่ยจะส่งไปให้โรงงานที่เป็น partner นับพันแห่งของเขาเลย แล้วก็ให้ทุกเจ้าเนี่ยผลิตสินค้าที่เป็นล็อตเล็กๆ แค่แบบ ร้อยถึงสองร้อย ตัว เพื่อหยั่งเชิงตลาดดูก่อนว่าว่าสินค้าแบบนี้เนี่ยมันจะขายดีหรือเปล่า แล้วถ้าตัวไหนขายดีนะ ระบบก็จะสั่งผลิตเพิ่มโดยอัตโนมัติทันที อันเนี้ยถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสินค้าของเขาถึงหมดเร็ว และเขาก็มีสินค้าที่ออกใหม่ตลอดเวลา สิ่งที่ SHEIN ทำเนี่ยสอดคล้องมากๆกับ law of vibration พวกเขาอะจับแรงสั่นสะเทือนของความต้องการในตลาดได้แบบ real time และเขาก็แค่สร้างสินค้าที่มันกำลังเกิดแรงสั่นสะเทือนนั้นน่ะไปเสิร์ฟถึงมือลูกค้าโดยเร็วที่สุด และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเขากำลัง align with speed of thought ก็คือกำลังทำสิ่งที่มันแบบเร็วเท่ากับความคิดของตัวเขาเอง เพราะว่าในยุคนี้นะคะ ความคิดของลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนเร็วยิ่งกว่าพายุอีกนะ สิ่งที่คุณต้องเอามาปรับใช้กับธุรกิจของคุณก็คือ คุณต้องถามตัวเองว่ามันมีกระบวนการไหนในธุรกิจของคุณหรือเปล่า ที่คุณสามารถทำให้มันเร็วขึ้นกว่านี้ สิบ เท่าได้ เพื่อที่จะทำให้มันเร็วขึ้น ให้มันทันกับความคิดของลูกค้าของคุณมากขึ้น ถ้าใครที่อยากรู้รายละเอียดวิธีการใช้ Data เพื่อมาจับแรงสั่นสะเทือนของลูกค้านะคะ ทักแชทเข้ามาเพื่อปรึกษาครูหนิงนีน่านะคะ แล้วถ้าใครที่ชอบคลิปนี้แล้วอยากให้ครูหนิงมาแชร์เพิ่มขึ้นอีก ฝากกดหัวใจ กด save และกดติดตามครูหนิงนีน่าด้วยค่ะ